ทีมเทนนิสไทยก็มีความพร้อมหลังจากเดินทางไปตระเวนแข่งขันในต่างประเทศและในประเทศครับ ในวันนี้นะครับที่สมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทย ดรณัฐธีรณัฐสุภานนท์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมาธิการท่องเที่ยวและการกีฬาวุฒิสภาเดินทางมาเยี่ยมชมการฝึกซ้อมและให้กำลังใจคณะนักเทนนิสทีมชาติไทยชุดซีเกมส์โดยมีพลเอกกู้เกียรติศรีนาคาอุปนายกสมาคมและนายวิเชษฐ์ทีพกากรอุปนายกสมาคมในฐานะผู้จัดการทีมให้การต้อนรับ ซึ่งทีมชาติไทยชุดซีเกมส์ประกอบด้วยนักกีฬาชายห้าคนแม็กซิมัสพรพลโจนส์กาสิดิตสำเร็จภวิทย์สอนหลักทรัพย์วิชยาตรงเจริญชัยกุลปรัชญาอิสโรและหญิงห้าคนได้แก่มนัญชยาสว่างแก้วลลนาธรฤดีทัศพรนาคหล่อพัชรินชีพชันเดชและเพียงทานผลิพืชโดยมีดรธนากรศรีชาพันธ์เป็นผู้ฝึกสอนทีมชาย พัชรพลคำสมานเป็นผู้ฝึกสอนทีมหญิงรวมทั้งวิทยาสำเร็จเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนครับ ผู้จัดการทีมวิเชษฐ์ทีพกากรวางเป้าหมายคว้าสี่เหรียญทองจากทั้งหมดเจ็ดเหรียญทองความหวังมากที่สุดอยู่ที่ประเภททีมซึ่งทีมชายเป็นแชมป์เก่าและทีมหญิงเป็นรองแชมป์เก่า สำหรับนักกีฬาไทยนั้นคัดเลือกจากผลงานและอันดับโลกล่าสุดครับกีฬาซีเกมส์ครั้งที่สามสิบสามเทนนิสแข่งขันระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเก้า ธันวาคมที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีมีชิงทั้งสิ้นเจ็ดเหรียญทองจากชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวชายคู่หญิงคู่คู่ผสมทีมชายและทีมหญิงครับ